สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องของ Power Bank นะครับสำหรับคนที่จะไปเที่ยวประเทศจีนนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ CAAC ซึ่งเป็นสำนักงานการบินพลเรือนของทางจีนนะครับ เขาก็ออกมาตรการใหม่นะครับว่า Power Bank จะต้องได้รับสัญลักษณ์นะครับ หรือว่าเป็นมาตรฐาน CCC ซึ่งก็คือเป็น C 3 ตัวนะครับ จริงๆแล้วเขาบอกว่าเฉพาะเที่ยวบินภายในประเทศนะครับ หรือว่าเป็น local flight เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนๆคนไทยหลายคนที่ไปเที่ยวแล้วก็เจอปัญหานี้นะครับ บางทีก็โดนยึดไปเลยนะครับ เป็น power bank ที่ไม่ได้รับมาตรฐานของเขานะครับทุกคน อย่างของผมเองนะครับ อย่างรุ่นนี้ 65 วัตต์นะครับ 15,000 มิลลิแอมนะครับ โดยปกติทั่วๆไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นมาตรฐาน CE ที่มีทั่วๆไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ตอนนี้ไม่สามารถที่จะนำเข้าจีนได้แล้วนะครับ ตัวนี้เบาด้วยนะครับ ตัวนี้ 99 วัตต์นะครับ วัตต์อาว 26,800 มิลลิแอมตัวนี้ก็เป็น CE เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็นำเข้าไม่ได้ นอกจากมาตรฐาน CCC แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของตัว Watt Hour นะครับ ถ้าแบบ safe safe เลยก็ครับ ก็คือไม่เกิน 100 วัตต์อาวนะครับ ซึ่งตัวมิลลิแอมก็คือจะอยู่ประมาณที่ประมาณสัก 25,000 นะครับ ประมาณนี้ก็คือ safe ไว้ก่อนแบบนี้จะไม่เกินแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูมาตรฐานตัว CC นะครับทุกคนอย่างในรูปนี้นะครับ จะเป็นของpower bank ของมี่นะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตดูนะครับ ก็คือจะมี C 3 ตัวแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ถึงจะสามารถนำเข้าไปใช้ที่ประเทศจีนได้นะครับทุกคน ซึ่งสำหรับใครที่ไม่มีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ก็สุ่มเสี่ยงมากที่จะโดนยึด power bank นะครับ ซึ่งบางคนซื้อแบบว่าชาร์จเร็วนะครับ ตัวหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกันก็เสียดายตังค์ก็ safe safe ไว้นะครับ มีสัญลักษณ์ CCC แล้วก็ไม่เกินประมาณสัก 25,000 มิลลิแอมนะครับ ก็จะสามารถปลอดภัยนำไปใช้งานที่จีนได้นะครับ